ครั้นนั้น ก็ล่องแพต่อลงมาจนถึงแม่น้ำโขง ตรงปากน้ำงึม เฉียงกับบ้านหนองกุ้ง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายในปัจจุบัน ก็มีเหตุให้บังเกิดฝนฟ้าคะนอง ทำให้พระสุข ได้แหกแพจมลงในน้ำ ท้องฟ้าที่วิปริตต่างๆจึงหายไป บริเวณนั้นจึงได้ชื่อว่าเวินสุขนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ด้วยเหตุข้างต้น การอัญเชิญครั้งนี้จึงเหลือแต่พระเสริม และพระใส มาถึงหนองคาย สำหรับพระใสนั้น ได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณวัดโพชัย ส่วนพระเสริม ได้อัญเชิญไปยังวัดหอกล่อง หรือวัดประดิษฐธรรมคุณ และพระสุข ก็ได้สร้างองค์จำลองไว้ ที่วัดศรีคูณเมืองณปัจจุบัน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ขุนวรธานี และเจ้าหมินข้าหลวง อัญเชิญพระเสริมมาจากวัดโพชัยลงไปยังกรุงเทพ ขุนวรธานีจะอัญเชิญพระใสไปพร้อมกับพระเสริมด้วย แต่ก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ โดยพราหมณ์ผู้อัญเชิญนั้น ไม่สามารถขับเกวียนนำพระใสไปได้ แม้จะใช้กำลังคนหรืออ้อนวอนอย่างไรก็ตาม จนในที่สุด เกวียนก็ได้เกิดหักลง เมื่อหาเกวียนใหม่มาแทน ก็ยังไม่สามารถเคลื่อนไปได้อีก จึงตกลงกันว่า ให้อัญเชิญพระใส มาไว้ที่วัดโพชัยแทนพระเสริม ซึ่งจะได้อัญเชิญพระเสริมไปต่อยังกรุงเทพ เมื่อประดิษฐานดังกล่าว พอเข้าหามเพียงไม่กี่คน ก็อัญเชิญพระใสมาได้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงลงความเห็นเกี่ยวกับพระพุทธรูปสามองค์นี้ไว้ว่า เป็นพระพุทธรูปล้านช้าง ที่งดงามยิ่งกว่าพระพุทธรูปองค์อื่นๆ และทรงสันนิษฐานเรื่องการสร้าง เป็นสองประการคือ อาจจะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากเมืองหนึ่งเมืองใด ทางตะวันออกของอาณาจักรล้านช้าง และต่อมาตกอยู่ในอาณาเขตล้านช้าง หรืออาจจะสร้างขึ้นในเขตล้านช้าง โดยฝีมือช่าง ลาวพุงขาว โดยหลวงพ่อพระใส วัดโพธิ์ชัยจังหวัดหนองคาย เป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่เมือง ซึ่งมีฐานะเป็นวัดอารามหลวง ตั้งอยู่บนถนนโพชัย ในเขตเทศบาลเมือง ห่างจากตัวเมืองหนองคายไปประมาณ สอง กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ทางอำเภอโพนพิสัย วัดจะอยู่ทางซ้ายมือ งานประจำปีหรือเทศกาล การกราบขอพรและส่งน้ำหลวงพ่อพระใส มีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน ของทุกปี